เอาละ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามาทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ setting ของพี่การนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่ก็จะบอกคร่าวๆนะครับว่า setting ของพี่การมีประโยชน์อะไร แล้วก็เป็นไปในทาง ไหนบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ setting ของพี่การนะครับ ก็จะมีดังนี้เลย เริ่มแรกนะครับ ก็เข้าไปที่นี่เลย ชูแวบเมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอนี่ครับในหน้าของสตูดิโอก็เสียงนะครับพี่การก็จะปรับไว้แบบนี้ส่วนไอ้ NPC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำบรรยายนะครับ ก็ปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ตามที่น้องๆเห็นตามนี้เลยนะครับ ส่วนติ๊กก็ติ๊กอย่างนี้เลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ปรับไว้แบบสมดุลนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม กราฟิกนะครับก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะ นี่นะ สามารถปรับตามได้นะครับ ก็ปรับไว้สุดเกือบทุกอย่างนะครับ ภาพก็ถือว่าสวยมากนะครับ อันที่สองก็อันนี้ คือถ้าอยากให้มี หน้าตัวเกมเหมือนของพี่การก็ปรับติ๊กๆให้เหมือนพี่การเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากนะครับ คลิปที่ลงลึกถึงรายละเอียดก็มีนะครับ สามารถดูได้ในช่องของพี่การนะครับ เป็นคลิปที่ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ นี่ gameplay นะครับ ก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับผม นี่นะ ชึบอันต่อไปประมาณนี้เลย อันต่อไปก็ประมาณนี้เลย เอาล่ะก็อันนี้คือ option แรกนะครับ ส่วน setting ต่อไปนะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ นี่ setting player นะครับปึ๊บ แล้วก็กดไปที่แผนที่ที่น้องจะเล่นนะครับ เลือกแผนที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องๆเลย ชอบแผนที่ไหนก็เข้าไปเล่นได้เลย นะครับ สมมติว่าอยากจะเล่น Genesis Part 1ถ้าน้องอยากเล่นก็กดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ให้ตัวเกม setting ให้ก็ได้นะครับ ว่าจะเป็นระดับไหน easy medium hard นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็น ระดับ ในเกมนะครับ ก็ปรับไปที่ 1 เลยนะครับ ของเวลาหาจาก AirDrop จะได้ของดีเนาะ ส่วน EP ปรับคูณ4ไว้นะครับ การฟาร์มปรับ 2.5 นะครับ Taming ปรับ 100 นะครับ ความเร็วการออกไข่ปรับ 50 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเจริญเติบโตของลูกไดโนเสาร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอบการออกไข่ก็ 0.1 นะครับ baby อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่ พี่ปรับไว้ประมาณนี้นะครับ Dino Damage Player Damage เนี่ยครับ ปรับตามนี้เลยนะ ตามที่น้องๆเห็นที่หน้าจอเลยนะครับ สามารถปรับตามได้นะฮะ ก็ปรับแบบนี้ก็จะเล่นได้สนุกนะครับ เพิ่มความ balance ในเกมด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนพวก stamina นะครับ ก็จะปรับไว้ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับ นี่นะ ให้ดูแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ สามารถปรับตามได้นะครับ นี่ ส่วนติ๊กอันบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำคัญหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเป้ากลางจอเวลาถือหน้าไม้นะครับ ก็จะมีเป้าให้เห็นเนาะ นี่เลยนะครับ อันล่างนี่ถ้าไม่ติ๊กไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ เอาไว้ up speed ให้กับสิ่งมีชีวิตนะครับ เวลาเลเวลมัน up นะ เอาละเมื่อได้ setting ที่ต้องการแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลย กดตรงนี้จึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับจึ๊บจึ๊บ นี่ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่พี่ save ไว้นะ <laughs> อันนี้คือในส่วนที่พี่ save ไว้นะครับน้องๆ เอาละก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ ก็ถ้าได้ setting ที่ต้องการแล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะครับน้องๆ โอเค ส่วนพี่ไม่ได้เล่น Genesis นะครับ พี่เล่นนี่ <laughs> แผนที่นี้นะครับ The Island นะ พี่ก็กดเข้าได้เลย กดตรงนี้เหมือนเดิมจึ๊บ แล้วพี่ก็กด Start มันก็จะพาพี่เข้าไปที่ save ล่าสุดของพี่นะครับตื้อดูประมาณนี้นะครับน้องๆ อย่าลืมนะฮะ setting หน้าต่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถ setting ตามกันได้นะครับ ดียังไง ใช้งานยังไง เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ พี่ก็ต้องกดตรงนี้ก่อน เพราะพี่เติม part นะครับ เป็น Infinity นะครับ ตรงนี้ stat ก็คือเพิ่มน้ำหนักไม่จำกัดนะทำให้เราตามของได้ง่ายขึ้นนั่นเอง กระโดดก็กดตรงนี้นะครับของพี่นะ ไม่ต้องกดสไลด์ที่หน้าจอนะครับ ก็กดกระโดดได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับโจมตีก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ รูปเป็นรูปกระสุนนะ เวลาถือหน้าไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ส่วนพวกการบังคับต่างๆนะครับ ก็คือสามารถกดใช้เมนูเพิ่มที่ข้างจอได้เลยนี่ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นู่นนี่นั่นนะ อันนี้เป็นถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็ปรับมุมมอง อันนี้ก็ดูแผนที่นะครับ อันนี้ก็ tag name นะครับ ก็คือลบชื่อไดโนเสาร์ไม่ให้มันเกะกะนะสมมุติว่าน้องๆวิ่งมาข้างไดโนเสาร์แบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับไอเล็บยาวพี่ไปไหนวะ เล็บยาวพี่หายไปไหนวะเนี่ย นี่นะ มันก็จะมีแบบนี้ขึ้น พอไกลๆชื่อมันจะหาย แต่ถ้าน้องๆกด tag name ปึ๊ก เห็นไหมมันจะขึ้นเลย เห็นไหมมันก็จะเขียวๆแบบนี้นะก็จะดูรกๆนะครับ เห็นไหม พี่ก็จะเอา ขึ้นแท็กติกปึ้งมันจะได้แบบไม่รกนะครับ เข้ามาใกล้ๆถึงจะเห็นนะ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถ้ายังไงก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับน้องรักของพี่สำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมกด save นะครับทุกคน